ได้ยินเสียงจากหัวใจจึงเหมือนอยากจะไปหา แม้ว่าอยู่ที่ภูลังกาหรือจะอยู่ที่ไกลหนักหนาก็จะไป พญานาคราชมีจริงหรือไม่มีเคยเห็นไหมเห็น แล้วมีภาพมีหลักฐานมีเรื่องราวชัดเจนไม่มีมั่ว อัศจรรย์ครับ แล้วคุณจะเห็นอย่างผมได้ยังไงอ่ะ คุณต้องอ่านหนังสือสมบัติพญานาคราชฟันธง คุณจะเป็นคนที่เคยเวียนเกิดแล้วไปมีบุญสัมพันธ์หรือไม่ได้เวียนเกิดมีบุญสัมพันธ์แต่สนใจนะอยากจะเข้าไปศึกษา อยากจะมีความรู้ก่อนไม่ไปไหว้แบบกะโหลกกะลาไม่อยากไปสักการะแบบมั่วๆมีคำตอบทั้งหมดทั้งมวลนะครับในหนังสือสมบัติพญานาคราช คุณต้องมีเลยเพราะหนังสือนี่ทำด้วยความตั้งใจแล้วก็มีเรื่องราวที่ผมบอกแล้วคุณจะได้ศึกษาเป็นขั้นตอนเลยว่า หนึ่ง เรื่องการเกิดขึ้นของสมบัติพญานาคราชเกิดกับเราได้อย่างไร ผมก็สาธยายชีวิตตั้งแต่ไม่มีบ้านจนมีบ้านไม่มีรถจนมีรถ แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคนในวัยเดียวกับผม ในฐานะเดียวกับผม แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงมีคำตอบเป็นความลับอยู่ในหนังสือเล่มนี้ แล้วมีภาพมีหลักฐานมีเรื่องราวชัดเจนไม่มีมั่ว อัศจรรย์ครับ ผมก็ได้รับอัศจรรย์อันนั้นผมก็อยากให้อัศจรรย์นั้นเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณ เพื่อที่คุณจะได้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่เราไม่อยู่อย่างโดดเดี่ยวผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่า คุณเป็นไหม เวลาเราเป็นผู้มีอ่ะมีในสิ่งที่เรามีอ่ะไม่ว่าจะมีความรู้ มีเงินหรือมีอะไรก็ตามทีที่พอจะมีอ่ะแล้วเวลาเราเห็นใครเขาลำบากแล้วเขามามี สันทวไมตรีหรือไม่มี มีการอ่อนน้อมถ่อมตนหรือมีการที่แบบ มีการเคารพนับถือมีความเชื่อถือมีความศรัทธาเนี่ยเราก็ยินดีที่จะให้เขาช่วยเหลือเขาโดยไม่ปรารถนาสิ่งตอบแทนพญานาคก็มีอารมณ์แบบนี้แหละครับเข้าใจยังท่านมีในสิ่งใดและเราไปบูชาสักการะด้วยปัญญาด้วยศรัทธาด้วยความรู้ความเข้าใจ ทำให้พื้นที่ระยะห่าง ของความสัมพันธ์มันใกล้เข้ามาในศรัทธาเพราะนั้นอย่าลืมนะครับจุดแห่งศรัทธามีจุดร่วมจุดเดียวกันก็คือศรัทธาในพระพุทธศาสนา แน่นอนใครที่เป็นคนกตัญญูต่อบิดามารดาแน่นอนใครที่เป็นคนที่ปฏิบัติธรรมแน่นอนใครที่เป็นคนมีศีลมีธรรมแน่นอนใครที่เป็นคนที่สร้างบุญสร้างกุศลอยู่ตลอดเวลาเมื่อไปบูชาสักการะพญานาคราชที่ภูลังกาที่ปู่ศรีสุโธหรือจะที่วัดเจ้าอามหรือจะที่ต่างๆมักจะกลับมาแล้วเกิดปาฏิหาริย์อัศจรรย์ก็คุณมีรากฐานที่เป็นพื้นฐานที่จะทำให้คุณและท่านคือพญานาคราชมาใกล้ชิดกันแล้วท่านก็เห็นในความยากลำบากของคุณแล้วก็ทำให้เกิดปาฏิหาริย์สมบัติเงินทองโอกาสงานนู่นนี่นั่นมากมายฟันธง ความรู้ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในหนังสือสมบัติพญานาคราชที่คุณต้องมีไว้ประจำบ้านประจำตัว เพราะนับตั้งแต่มีหนังสือเกี่ยวข้องกับพญานาคราชมาในบรรณพิภพของหนังสือไม่เคยมีหนังสือเล่มใดที่สมบูรณ์ครบถ้วนด้วยเนื้อหาความรู้วิถีวิธีการอย่างหนังสือเล่มนี้ครับ เพราะฉะนั้นผมปรารถนา ต้องการให้คุณมีความสุขในยามอย่างนี้เราทำมาหากินด้วยความตั้งใจแล้ว ทำบุญแล้วขยันแล้ว แต่เหมือนขาดอะไรอะดวงชะตาไม่เปิดอะ อ่านหนังสือสมบัติพญานาคราช เพื่อทำให้เปิดไปสู่อีกโลกหนึ่งของปัญญาในศรัทธาที่มีคนเดินบนเส้นทางแห่งศรัทธามายาวนานเกินยี่สิบปี คือผมลักษณ์ ราชสีห์เขียนและมีภาพเรื่องราวอย่างละเอียดยิบเพื่อให้คุณได้ศึกษาเห็นภาพ และปฏิบัติแบบง่ายๆเพื่อนำไปสู่การบังเกิดสมบัติพญานาคราชครับ